สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับวันนี้ เราพามาที่บ้านไม้ธารารีสอร์ทนะครับ อยู่ในบริเวณคลองโคนนะครับอยู่บริเวณคลองโคนสมุทรสงครามเนาะ นะครับ นี่ฮะใกล้ๆกับบ้านไม้ชายเลนนะที่ห่างกันประมาณ300 เมตรเอง นะครับทริปบ้านไม้ชายเลนก็พามา adventure ที่นี่นะครับที่นี่เป็น รีสอร์ทที่มีที่พักแล้วก็มีบริเวณ adventure นะฮะนี่เข้ามาที่ บริเวณล็อบบี้นะครับ บริเวณล็อบบี้ของรีสอร์ทนะครับ นี่ฮะ นี่คือบ้านไม้ธารารีสอร์ทนะครับ บ้านไม้ธารารีสอร์ทนะฮะนี่ครับ ก็จะมีจุดคัดกรองด้วยนะฮะสำหรับท่านที่เข้ามานะฮะ ที่รีสอร์ทนะครับ อันนี้เป็นล็อบบี้นะฮะ ล็อบบี้ของบ้านไม้ธารารีสอร์ทนะครับ นี่คือการติดต่อนะครับ ถ้าใครสนใจจะมาที่ บ้านไม้ธารารีสอร์ทก็ติดต่อได้เลยนะครับตามนี้นะครับ โอเค นะฮะ ครับ ในบ้านไม้ธารารีสอร์ทนะครับ ห้องพักที่รีสอร์ทนี้ประมาณเท่าไหร่ครับราคา
ช่วงนี้มีเป็นโปรโมชั่นลด30%ครับผม
อ๋อช่วงลด 30% ประมาณนี้นะครับถ้าใครที่สนใจมาในช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ ถึงวันที่30นะครับผม
ถึงวันที่30กันยานะครับของรีบด่วนยังมีเวลาครับยังมีเวลา เดี๋ยวจะคลิปนี้ลงแล้วนะครับยังมีเวลาอีก20กว่าวันนะ ประมาณ20วันไม่ถึงดีวันนี้ยังทันนะครับถ้าใครจะมาอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะฮะก็มี adventure ให้ด้วยห้องพักก็ตามนี้นะครับ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นห้องที่พักพร้อมอาหารเช้าครับผมส่วนกิจกรรม adventure จะต้องเป็นรายการจ่ายแยกครับ
จ่ายแยกต่างหากนะครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ท่านละ250 บาทครับผม
ท่านละ 250โอเคครับ
ใช่ครับ
ก็ตามนี้นะครับ ทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณว่ามันมี adventure อะไรบ้างนะฮะ นะครับขอบคุณครับ นะฮะ ก็ นี่คือบริเวณหน้าล็อบบี้นะครับมันจะมีโซนบริการ อาหารของฝากเครื่องดื่มขนมนะครับ นี่ฮะ สะดวกซื้อมี ห้องแอร์ให้นั่งพักหลบร้อนชิวๆนะครับส่วนด้านหน้า ด้านขวามือนะฮะก็คือทิศใต้ของรีสอร์ทนะฮะก็จะเป็นลาน เป็นสวนน้ำนะ ต้องเรียกว่าเป็นสวนน้ำนะครับ เป็นสวนน้ำมีสัญลักษณ์เป็นรูปปูตัวใหญ่บ้านไม้ธารารีสอร์ทสัญลักษณ์รูปปูนี่ปูทะเลนี่ไอ้ปูม้าสิ สัญลักษณ์รูปปูม้านี่คล้ายๆกับที่บ้านไม้ชายเลนเลยไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นเครือเดียวกันหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะนี่เป็นบริเวณสวนน้ำเราจะเข้าไปดูด้านในนะฮะ นี่เป็นโซนล็อบบี้นั่งพักเป็นโซนทานอาหารเนี่ยนะครับ นะฮะ ครับช่วงนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายโมง กำลังร้อนเลยนะครับ ก็ นะฮะ ก็มีลูกค้าก็คือทีมที่เรามาจาก บ้านไม้ชายเลนรีสอร์ทนะฮะ นี่ก็จะเป็นทางแยกที่จะบอกว่าโซน B โซน C โซน D โซน A โซน A เลี้ยวซ้าย นะฮะ โซน C กับ D ตรงไปโซน B เลี้ยวขวา แล้วก็จะมีบ้านรักทะเล แสมทะเลจิกทะเลแล้วก็หวายน้ำนะครับอันนี้คือลักษณะบ้านพัก บ้านพักรักทะเลนะครับ อยู่ติดกับล็อบบี้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นโซน ที่เราเลี้ยวขวามานะครับ บ้านแสมทะเล B2 นี่นะฮะเป็นบ้านเป็นหลังลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ หลังหนึ่ง นะฮะ ทางเดินก็จะเชื่อมต่อกันตลอดนะฮะ นี่เป็นบ้านจิกทะเล B3 น่าพักนะครับน่าพักนะบรรยากาศสงบร่มเย็นสบายชิลๆ แล้วก็ บริเวณมุมบ้านพักก็จะมี ที่นั่งพักผ่อน ริมสวนน้ำนะครับริมสวนน้ำ นะฮะ นะครับถ้าเดินต่อไปก็จะเป็น บ้าน จุดพักผ่อนอีกจุดหนึ่งที่ มีสะพานเชื่อมไปอยู่กลางสวนน้ำ นี่นะครับกลางสวนน้ำ โอเคนะครับ เราจะเดินต่อไป นะฮะ เดินต่อไปทาง ที่เรามาจะมีบ้าน B4 ก็คือบ้านหวายน้ำ บ้านหวายน้ำแล้วก็มาถึงทางแยก สี่แยกตรงนี้ ก็จะมีบอกฮะโซน C ตรงไปโซน D ตรงไป B5 ถึง B12 เลี้ยวขวานะฮะนี่ บ้านทารา1ทารา2บ่อปอทะเลโกงกลางอะไรเนี่ยฮะ ชื่อเป็นต้นไม้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับทะเลหมดเลย นี่เป็นโซนบ้านพักของเขานะครับ ไปให้สุดเลยดีกว่าเลี้ยวขวาไป นะฮะ เลี้ยวขวาไปก็ นี่เลย จะเจอบ้าน อันนี้เป็น บ้านหลังใหญ่แต่แบ่งเป็น2ห้องห้องใหญ่คือ B5 นะครับ แล้วก็ เป็นห้องเล็กเล็กกว่าก็เป็น B2 ให้เป็น B6 ทารา2นะครับ แล้วก็จะเป็นทางเดินเลาะสวนน้ำไป งานเลาะสวนน้ำไปก็เป็นปอทะเลนะฮะบ้านปอทะเล นะฮะ ไล่ไปเรื่อย โอ้บริเวณกว้างขวางมากเลย สงบนี่อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยเนี่ย ถ้าใครอยู่โซนกรุงเทพ โซนบริเวณ ผู้ไอเขาเรียกอะไรอ่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมานี่ง่ายมากเลย ขับรถชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว นะฮะ นี่บ้านโกงกลาง นะครับ คลองโคนนะอยู่ในบริเวณคลองโคนบ้านคลองโคน นะฮะ นี่ น่าเป็นโซนกิจกรรมมันมีเสียงประกาศนะฮะ ที่บ้านอะไรเนี่ย แคลทะเล B9 นะครับ แล้วก็มี ซุ้ม นั่งพักกลางสวนน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ ครับแล้วก็บ้าน B10 ชักครามนะบ้านพักนี่ก็จะมีระเบียงแล้วก็เดินลงไปบนถนนด้านหลังได้นะครับ จะขึ้นจากทางถนนก็ได้จะมาจากทางสวนน้ำก็ได้นะฮะ เข้าบ้านได้ทั้งสองทาง เนี่ย แล้วก็เดินมา เลาะริมสวนน้ำมาเรื่อยมาเรื่อยมาถึงท้ายสวนน้ำแล้วนะครับคือบ้านโพทะเล B11 นี่นะฮะ โพทะเล B11 ก็ที่ระเบียงก็จะมีทางเดินลงไปถนนหลังบ้านได้ด้วย แจ๋วมากเลยนะฮะ แจ๋วมากเลยบ้านปะการังสุดแล้วนะครับทางรถไปไม่ได้นะครับเป็น บ้านปะการัง B12 เราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นถนน นะฮะ มีประกาศ ให้เล่น water sport ฟรีนะครับเพราะว่าเรามีบัตรสมาชิก เราซื้อบัตรมาแล้วจากบ้านไม้ชายเลน
นะครับถ้าฐานพร้อมเดี๋ยวทีมงานนะครับมีกิจกรรม
นะครับ เหมือนว่าใครที่มาพักบ้านไม้ชายเลนถ้าจะทำจัดกิจกรรมอะ
ก่อนครับ
บ้านไม้ชายเลนก็จะจัดกิจกรรมให้มาเล่น adventure ที่
เพราะนั้นสำหรับการเล่นนะครับนะครับต้องฟังนะครับเจ้าหน้าที่นะครับในการแนะนำนะครับเพราะนั้นจุด
อันนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยบ้านไม้ทาราเนี่ย นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีสไลเดอร์
นะครับขอให้ทุกคนใส่เสื้อชูชีพทุกท่าน
มีสะพานอะไรอ่ะ สะพานถังลมนะครับ
ขอให้ใส่เสื้อชูชีพตลอดกิจกรรมสำหรับการลงทำกิจกรรมนะครับขอต้อนรับจากขอกราบทุกท่านนะครับตรงนี้ก็
สะพานถังลมมีไต่เชือก adventure สนุกสนานครับแล้วก็มีสไลด์สลิง นะฮะ
นะครับตอนนี้ก็เข้าชมแล้วทางด้านนี้ครับจะเป็นทางด้านของฐานแอเรียนนะครับเป็นจุดอีกหนึ่งจุดครับที่เราจะต้องโหนสลิงนะครับ
นี่สลิง นะฮะ ครับ เนี่ย นี่เป็นสไลเดอร์ indoor
แล้วก็ไปเดินทุ่นนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับเดินเชือกนะครับตอนนี้หลายกลุ่มเริ่มไปสนใจทางด้านว่านะครับ
นะฮะ นี่ indoor นะครับ indoor
ที่นี่การันตีนะครับว่าน้ำทุกพื้นที่เค็มมากนะครับทุกพื้นที่เค็มมากเพราะเราเป็นน้ำทะเลแท้นะครับแล้วก็เป็นน้ำใหม่ตลอดเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกตลอดตามน้ำขึ้นน้ำลงของทะเลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับที่มาถึงนะครับก็เรียนเชิญครับตอนนี้ครับทางฐานสไลเดอร์3ชั้นนะครับตอนนี้โอ้โห
นี่ มาด้านทิศใต้ นะฮะทิศใต้สุดของบ้านไม้ ทาราก็ จะมีโซนห้องน้ำ แล้วก็
ทีมงานไปเปิดเรียบร้อยครับตอนนี้ครับ
ร้านเครื่องดื่มนะครับร้านเครื่องดื่ม
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมบ้านไม้ธาราแอนด์วอเตอร์สปอร์ตขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมนะครับ
นะ ฮะ แล้วก็จะเป็นโซนสไลเดอร์ outdoor นี่เลยนะครับ
ที่เรียกว่าเรียบพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านของพายเรือคายัคครับผม
สไลเดอร์ outdoor นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นอาคารน่าจะเป็นอาคารจัดเลี้ยงนะ
ที่ ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ
อาคารจัดเลี้ยงถ้าจะมาจัดเลี้ยงที่นี่นะครับ
เราเพียบพร้อมครับ 3-4ท่านครับผมดูครับ
มาได้นะฮะ จองล่วงหน้ามาอาคารจัดเลี้ยงที่อยู่
เรา
ด้านทิศใต้ท้ายสุดของสวนน้ำนะครับ
ส่วนใครที่อยากพักผ่อนนะครับ
นี่ฮะ
ก็ ทางด้านนู้นครับมีกำแพง
แล้วก็ นี่เป็นบ้านไม้ธารารีสอร์ทอันนี้เป็น
ขนม
outdoor
ไปถึงที่อุดหนุนของที่
นะฮะ เป็น outdoor นะครับ
รับรองการันตีว่า
outdoor นี่เป็น outdoor slider
ใครอยากได้บรรยากาศชิลๆตอนนี้พร้อมแล้วครับทีนี้ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็
ก็นอนรอครับนอนรอได้
มีสมาชิกหลายท่านขึ้นไปแล้วนะครับ
สบายครับ
เดี๋ยวลองดูซิว่า
ต้องยอมรับนะครับว่ายังอื่นเปลี่ยนแปลงแต่แดดไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ
จะสไลเดอร์ลงมายังไง
แดดที่จังหวัดสมุทรสงครามยังแรงเหมือน่เดิมครับยังแรงเหมือนเดิม
นี่นะฮะ นู น ข้างหน้านู่นบ้านไม้ธารารีสอร์ทกับน้ำตกจำลองโอ้โหสวยงามมากนะครับสวยงามมาก มาแล้วเขาลงนู้นมันบังอ่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้
มันเป็นสไลเดอร์เป็นอะไรเขาเรียกอะไรสไปรัลใช่ไหมเป็นวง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 อ่ะ เป็นวงวงวง เนี่ย
กับโควิด -19 ครับ
เป็นสไลเดอร์น้ำเค็มหรือน้ำจืดเนี่ย
save ด้วยแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าไม่มาดีแลกครับได้ผ่อนคลายครับช่วง
นะฮะ อ้าวไม่มีใครลงมา
นี้เวลานี้ครับบ้านไม้ธาราวอเตอร์สปอร์ตครับลูกค้า
ครับ
เข้ากันแบบต่อเนื่องดีครับวันนี้ครับรองรับเกือบ
โอเคนะครับ
500-600 คนครับวันนี้ทั้งสองที่ครับวันนี้ต้องเรียกว่าไปกินข้าวมากันเต็มกันมาแล้วก็ได้ทำของ
ลงมาแล้วหนึ่งนะครับ
พร้อมเพรียง
ลงมาแล้วหนึ่งนะ
สำหรับท่านนะครับที่
สไปรัลสไลเดอร์ยังไม่มีใครลงมาเลยโอเคเราไปดูในจุดอื่นต่อนะครับ
ดีมากๆครับสำหรับท่านไหนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับส่วนห้องน้ำนะครับเรามีบริการนะครับเดินเข้าไปครับ
ตรงนี้คือร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟได้ชื่อว่า คุณหนูกาแฟนะครับคุณหนูกาแฟมีเบอร์โทรให้ด้วย
นะครับคาเฟ่นะครับมีห้องน้ำอยู่รองรับเพียงพอเรื่องของสะอาดแน่นอนครับเพราะว่า
นี่นะครับ อยู่ในบริเวณ
พนักงานที่เข้าดูเข้าตรวจสอบ
บ้านไม้ธารารีสอร์ทนะครับเราจะเดินขึ้นเหนือไปดูที่ว่า
ตลอดเวลาครับระยะเวลาการทำกิจกรรมนะครับสำหรับตอนนี้
ด้านทิศเหนือเมื่อกี้ที่เขาให้เลี้ยวไปอ่ะมันมีอะไรอยู่บ้าง
ใครที่ยังไม่ได้ นะครับ ลงสไลเดอร์ใครที่ยังไม่ได้โหนสลิงนะครับสำหรับที่รีสอร์ทแอนด์วอเตอร์สปอร์ตผมก็
นะฮะ ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมตอนนี้ใครที่
โอเคครับ เราก็
นะครับอยากจะพายเรือคายักตอนนี้เจ้าหน้าที่เรารออยู่แล้วครับทางด้านนี้นะครับ
ผ่านมาอยู่บริเวณ สวนน้ำนี่นะครับข้างๆสวนน้ำเราจะเลาะขึ้นเหนือ
ลองพายเรือคายัก
บริเวณด้านข้
มีน้องที่ใส่แว่นอยู่สองท่านเลยไหมครับน่ะครับคอยเป็นผู้ช่วยคอยแนะนำได้นะครับตรงนี้
างของ สไปรัลอินดอร์นะครับ
แต่ตอนนี้ครับเรื่องนะครับของพื้นที่
ก็จะมีที่พัก
ที่เป็นกิจกรรมทางน้ำนะครับเรา
นะฮะลองเข้าไปดู มันจะมีซุ้มที่พัก
เน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
นะฮะ อ๋อมีพายเรือคายักด้วย
ลงเล่นกิจกรรมครับทุกสถานที่
นะฮะ นี่มี มีเป็นฐานพายเรือคายักนะครับ
มีการ
ก็จะเป็นบึงขนาดใหญ่
ครับ
นี่นะฮะ
ตอนนะครับ
ติดไปถึงโซนด้านเหนือ นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้
ก็
เรือคายักใครที่ยังไม่ได้พายครับไปออกทะเลแล้วยังไม่ได้พายเรือคายักก็รอดูได้ครับ
ทีมเราก็จะพักผ่อนกันอยู่นี่ นะครับ
โอเคนะครับ สอบถามแล้วเดี๋ยวขออนุญาต
จากโซนท้ายสวนน้ำที่มีกิจกรรมทางน้ำนะครับมีพวกสไลเดอร์มีสไปรัลมี โหนสลิง บันไดเชือกอะไรหลายๆอย่างนะครับเราเดินขึ้นเหนือ ซึ่งถนนขึ้นเหนือเนี่ยเรายังไม่ได้เดินเมื่อกี้เนี่ยเราเดินขามาเนี่ยเราเดินเลาะ ไปบนสะพานไม้นะครับทางเดินไม้ ที่เลียบริมสวนน้ำมานะฮะตอนนี้นี่บ้านโพทะเลจะมีระเบียงทางขึ้นด้านถนนด้วย ทางขึ้นจะมีสองด้านด้านถนนกับด้าน ขอบด้านอะไรด้านริมสวนน้ำนะครับ นะฮะ ด้านถนนก็จะมีบ้านพักสองฟาก เนี่ย บ้านชักคราเมื่อกี้เราผ่านด้านหน้านี่เป็นด้านหลังนะฮะ แล้วก็ส่วนที่ ด้านขวามือของถนนเนี่ยติดกับ อะไรอ่ะติดกับบริเวณ สระน้ำอีกแห่งก็จะมีบ้าน
ที่พายเรือคายัก
ที่พายเรือคายักนะฮะ ก็มีบ้านเตยทะเล2เตยทะเล1นะฮะ แต่ก็จะมีบ้านพักตลอดแนวด้านซ้ายเป็นบ้านพักที่เราผ่านมา ในช่วงแรกนะครับที่เราผ่านมาจากขอบสวนน้ำแต่ทางบ้านพักทางด้านขวาเนี่ยบ้านเทียนทะเลเนี่ยอันนี้เป็นโซน C นะฮะนี่ C7 นะฮะ C7 C6 บ้านแสมขาวข้างหลังนี้ก็เป็น สวนน้ำที่ใช้ในการ พายเรือคายักเป็นโซนพายเรือคายักนะฮะ นี่ครับก็จะมีบรรยากาศดีนะด้านหน้าบ้านเห็นไหมฮะ บ้านอะไรเนี่ยฝาดแดง นะบ้านฝาดแดงด้านหลังก็จะมีเดี๋ยวพาไปดู ด้านหลังก็จะมีระเบียง นั่ง ชิลๆพักผ่อนเนี่ยฮะ พักผ่อนริมน้ำชิลๆสบายๆเห็นไหมฮะ โซนพักผ่อนนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยอากาศดีมากเลยลมเย็นมากเลยนะฮะ น่าพักครับ อยู่ใกล้กรุงเทพด้วย <laughs> เนี่ยมานอนแล้วหลับแน่เลยฮะเนี่ยโอ้ชาร์จแบตดีจังเลย ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ได้หยุดได้หย่อน นะฮะเจ้านายใช้โอ้โหไม่คิดชีวิตก็เสาร์อาทิตย์หลบมาพักที่เนี่ยฮะ บ้านไม้ธารารีสอร์ทเนี่ย นะฮะ น่าจะเป็นโซนเป็นเจ้าของเดียวกับบ้านไม้ชายเลนนะ
แหล่งที่แบบว่าเครื่องเล่นเนี่ยอะไรนะ เครื่องเล่นอย่างเงี้ยเป็นแหล่งเครื่องเล่น adventure อย่างเงี้ยที่ใหญ่ที่สุดของสมุทรสงคราม
เป็นรีสอร์ทเดียวนะ ที่มีเครื่องเล่นใหญ่ที่สุดในสมุทรสงครามเป็นเครือเดียวกับเจ้าของเดียวกับ
บ้านไม้ชายเลน
บ้านไม้ชายเลนนะฮะ อย่างไอ้เสื้อชูชีพที่เราติดมาก็ จากไอ้บ้านไม้ชายเลนเราก็สามารถมาฝากไว้ที่ บ้านไม้ธาราได้ไปทางนู้นขึ้นทางนู้นได้นะนี่เราเดินมาถึงโซนทิศเหนือนะฮะ โซนทิศเหนือนี่เป็นโซนดีนะครับบ้านฝาดดาว ฝาดขาวนะฮะฝาดขาว4 5นะฮะเป็นคล้ายๆทาวน์เฮาส์แล้วก็จะเป็น ด้านขวามือนี่น่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยง ห้องจัดเลี้ยงสัมมนาขนาดใหญ่ นะครับใครที่จะสัมมนานอกสถานที่ก็มาจัดที่นี่ได้ ต้องโทรมาก่อนนะครับติดต่อจองให้เรียบร้อย นะฮะ แล้วเดินขึ้นเหนือมาอีกนะจากบ้านD1สมอทะเลเนี่ยนะครับ นะเราก็เดินวนมาทางด้านเหนือ โซนเหนือนะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นบ้านพักพนักงานแล้วนะ โซนนี้เป็นบ้านพักพนักงานเราก็เลี้ยวเข้านี่เลยนะฮะ จากตอนที่ขามาเขาบอกให้ตรงมาเราไม่ได้ตรงอ่ะ อันนั้นเป็นโซนบ้านพักพนักงานครับเขาไม่ตรงมานี่ราคากลับเราจะกลับเส้นนี้ นี่นะครับก็เข้าไปที่ล็อบบี้ นะฮะ ก็มีแนะนำอะไรของเด็ดเมืองสมุทรบะคลองโคนนะฮะมีกะปิมีป่าชายเลนอะไร เราก็กลับเข้ามาสู่ล็อบบี้เหมือนเดิม เนี่ยนะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชม คลิปบ้านไม้ธารารีสอร์ทของเรามาจนถึงจุดสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันของเราเสมอมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครจะมาบ้านพักผ่อนที่บ้านไม้ธารารีสอร์ทนะฮะโทรติดต่อมาราคาก็อยู่ที่ต้นคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ทั้งครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ